อ่าตอนนี้กำลังดูจุดโทษครับผมระหว่างสีม่วงและสีเขียว นี่นะครับ <laughs> ยังครับยังยังลูกนี้ยังลูกนี้ซ้อมยิงลูกนี้ซ้อมยิง นะครับฟังลูกเบียดก่อนนะครับผม อะไรครับอะไรอะไรเกิดขึ้นครับ โอ้โห หลอกผู้ต่อสู้ครับโอ้โห เอาครับดูครับเข้าไม่เข้า ไม่เข้าครับโอ้โห ยิงตรงประตูครับ ประตูยังไม่ได้รับเลยว่างั้น ประตูยืนนิ่งเลยครับผม เอาครับ ลูกนี้เข้าก็ถือว่านำก่อนแล้วครับ สีเขียวและสี ม่วงครับผม ยาวไปยาวไปยาวไป เข้าไม่ไม่เข้าครับข้ามคานไปครับผม สีม่วงครับสีม่วงครับสีม่วงครับ ยิงเข้าชนะ เอาครับสีม่วงทำใจให้ดีครับเข้าหรือไม่เข้าเข้าไม่เข้าครับโอ้โหยังเสมอกันอยู่นะครับยังเสมอกันอยู่ครับ เอาดูครับลูกนี้ ดูตัวก็เบิ่มๆนะครับ เข้าลูกนี้ก็ถือว่าได้เปรียบ ไม่เข้าครับโอ้โหอัดประตูอีกเอาครับสีม่วงมั่นใจหรือไม่ ดูครับเข้าหรือไม่เข้า เข้าชนะ เข้าไปครับเป็นอันว่าสีม่วงครับชนะครับผมโอ้ย